สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้อ่าเฮาก็จะได้เอาเครื่องเป็นประเภทเสื้อผ้าแล้วก็เป็นผ้าห่มเนาะที่ว่าเฮาจะเอาเครื่องหั่นเมื่อมอบให้กับอ่าน้องแก้วและก็น้องกิ้วอ่าที่อยู่ทางบ้านมกซูซึ่งว่าน้องๆเพิ่นนั่นอ่าบ่มีพ่อแม่คอยเบิ่งแยงเนาะก็คือเพิ่นนั่นได้อยู่นำแม่เฒ่า แล้วก็แม่เฒ่าอันก็บ่มีผัวเนาะพี่น้องเนาะก็คือเพิ่นนั่นเสียสามีไปได้สี่ปี และตอนนี้เพิ่นก็เป็นภาระรับเลี้ยงอ่าหลานน้อยสองคนเนาะเพราะว่าพ่อแม่เขาเจ้าอันบ่อยู่จักบ่ฮู้ว่าไปทางใดเนาะเขาเจ้าได้ปะยากัน แล้วก็แยกทางไปคนละทางเนาะแล้วก็ที่ให้ลูกน้อยอันอยู่กับแม่เฒ่าโดยลำพังเนาะพี่น้องเนาะก็รู้สึกสงสารเขาเจ้าเนาะเดี๋ยวนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากซื้ออ่าเสื้อผ้าแล้วก็เป็นผ้าห่มเนาะเพราะว่าตามการสอบถามมื้อนั้นให้เขาเจ้าอันยังขาดเขินสิ่งนี้เนาะอ่าระยะนี้ก็เข้าหนาวแล้วเฮาก็เลยว่าจะซื้อมาให้อ่าเด็กน้อยเนาะโอเคเนาะเฮาออกเดินทางกันเลยพี่น้องก็โอเคเนาะเดี๋ยวนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดเฮือนของน้องแก้วแล้วก็น้องคิวเป็นที่เรียบร้อยเนาะ <laughs> อ่าอันนี้เป็นเฮือนเพิ่นสบายดีนะเฒ่า
สบายดี
อ่าสบายดีไหมเออมื้อนั้นให้เฮ็ดหยังมื้อนั้นนั่น
เออแต่ละที่มาติดวันนี้
<laughs> อ่ะ อนุญาตได้ไหมนะอ่าอ้ายหนาวเลยเนาะโอ้เนอะเด็กน้อยบ่มีเครื่องใช้นำเนาะ
อืมเจ้า
ไปมายังมาแข้งขาหมุนหมด
<laughs>
น่ะ
เราไปเอามือเราไปเก็บผัก
<laughs>
ไปเก็บผัก
เก็บผักมา
ผักนอก
ได้บ่ผัก
ผักงอก
โอ้ได้บ่
ได้
เบิ่งเอามาอ้ายเบิ่งเบิ่งดู
หันปลามอดติดน้ำอย่ามอดอย่าแต่สไลด์
เออ หาอ้ายเบิ่งเบิ่งดูได้บ่ <laughs> เกี้ยวมื้อนี้บ่ไปเก็บกล้วยแล้วติ
บ่นี่เป็นไข้
เป็นไข้
อืม
อ๋อ
เป็นไข้เป็นมัดมันยังบ่ฮู้
ได้จักมื้อแล้วก็
เมื่อวาน
เป็นมาหยังคอเป็นมาหยัง โอ้มันเบ่งเนาะ
อืม
อ๋อเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เป็นมักกะลันเขาว่าวันที่แม่น่ะ
บ่ฮู้
ยังฮ้อนอยู่เด้นี่
อืม เป็นไข้กลางคืนซุมื้อซุมื้อ
อ๋อได้กินยาแล้ว
กินแล้วไปแล้วหมออืม
ไปโอ้โหเนี่ย พัก น้องไปเก็บเกี่ยวอยู่ไสนาง
เก็บอยู่หน้า เก็บอยู่หน้า
เก็บอยู่หน้าโอ้นี่เอาไปซุปกินแล้วเนาะ
อืมเจ้าละนี่
<laughs> เอาไปซุปกิน เก็บอยู่หน้าลุมหัน มีหลายบ่
บ่อยู่เนื้อ
มีหลายบ่
มีลาย
มีหลาย
มีไล่เก็บไล่ยันงวด
<laughs> หยันงัวนะไม่งัวหลายเนาะ
อืมอืมอืม
<laughs> เกี้ยวเป็นไข่บ่ได้ไปโรงเรียนซ้ำก้าเป็นไข่อ่ะ
บ่
พักกันเนาะเนาะ
อืม
กินยาได้จักมื้อแล้ว
กินมื้อวานมื้อนี้
เมื่อวานนี้
มือสามขาบ
อ๋อไปกวาดอยู่สุขศาลานี่
อืมติดหนี้นำแพทย์ห้าพันกีบ
น่ะ
บ่ไป
<laughs> ติดหนี้น้ำแพทย์เองเนาะ
อืม
กิ้วคิดฮอดพ่อแม่บ่
ไม่ฉันเองมายุงปี
เดี๋ยวเราคิดเถิด
เราคิดโทษแหละนี่
คิดฮอดบ่
เรา
<laughs>
เราเอาปากกาเมื่อเราอะไร
บ่ต้องอายเอาบ่ต้องปึงกะเอา
ละ
ยอเฮาไปโรงเรียนเฮายังบ่ต้องอายเอาถามครู
เราคิดโทษโอ้มาเห็นตามาเห็นหน้าพ่อ
ถามครูถามหยังก็อันนั้นโอ้ให้
แล้ว
บ่ต้องอายเน้อต่อไปเน้อบ่ต้องอายเน้อเฮาตั้งใจเรียนโน่ตั้งใจเรียนหนังสือมันเก่งโอ้
ปลาเล่าปลาเล่า เราคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่มาเห็นหน้ามาเห็นตา
แน่มื้อนี้อ้ายมีเครื่องไม้มาให้ได้มื้อนี้น่ะ
นี่คืออันนี้ติดเครื่องนี้
อยากได้บ่ อยากได้บ่
จะได้ยักได้
<laughs> อยากได้บ่นะ
เราอยากได้โอ้เหรอ
ได้
อยากได้เนาะ กิ้วอยากได้บ่
อืม
อยากได้ <laughs> เอออ้ายจะเอามาให้เด้อ
อืม
อ่าเนาะเฮาได้เอาเครื่องมาไว้เป็นเทียบห้อยแล้ว
อืม
อันน่ะแม่เฒ่าลองเปิดเบิ่งดูอันเครื่องเสียเด็กน้อยน่ะอ่า มันมีเสียผู้หญิงกับเสียผู้ชายพร้อม ผู้ละสองชุดลูกซื้อมานะ อืม
ที่ตี
อันนี้มัน อ่าอันนี้มันเสียกิ้วแหละนี่นะ
โอ้
<laughs> อันของนี่นางมันอยู่ถงนั้น
อืม
คนละถงคนละถง เออคนละถง
อืม
แม่น่ะ
กี่ไม่สุด อืม
อ่านี่สองชุด
อ่า
ลองนุ่งมึงดูนุ่งนุ่งเสียไม้บ่อ่ะ
เยอะแตงโก
นุ่งเสียไม้กันนุ่งเลยนุ่งเครื่องไม้เลย
เอ้
อืม บ่หนาวแหละอันนี้น่ะเสียอุ่นแหละ
จ้า <laughs> เนี่ยแต้งกูไว้นี่
เออนี่
เนี่ยละ
เออเออที่ที่เต้นไปตื้อ
คอยเนี่ยตกตังค์
เวลาโอเค เนี่ย เอ้ยก็ต้องใช้เวทครัว
นี่งามแล้วบัดนี้น่ะ
<laughs>
อุ่นแหละ เออนุ่งเครื่องไม้ในได้ผู้สองชุดไปเปลี่ยนกันนุ่ง
แก้ว โก้ละพูดไป เราก็เออขอบอกขอบใจ
อืม
อันนี้
เอ้ยงามเนี่ย
โครงการเอาใจใส่
แก้วได้นุ่งเครื่องงามแล้วนี่น่ะ
กวดน้ำ
<laughs> เนาะโอเคนี่นั่งมานี่น่ะ
เต้น
<laughs> อ่านั่งไว้กิ้วเออนั่งนั่นไม่ตามเออเอาหมวกลงก็ได้เอาหมวกลงก็ได้ เออเอาสมาเนี่ยเอาเอาลงเห็นอะไรเพื่อนให้หน้าตาเออ หนาวใครเอาไซเนอร์หมวกเนอร์มักบ่แก้วมักบ่
กิ้วสงยก็
มัก กิ้วมักบ่กิ้ว
สงย
มักบ่เสื้อน่ะ
มัก
เออขึ้นเออ
มักเออ้
กันมักโอ มักแทบมักว่าโอ้ล่ะ
เนี่ยยังมีนี่อีกผู้ละชุดเนออีกผู้ละชุดนี่ แล้วก็อันนี้เป็นอ่าผ้าห่ม แก้ม ผ้าห่มสองผืนผ้าห่มอุ่นนั่นน่ะ <laughs> อ่าเนี่ย จะมีสีแดงกับสีอันนี้เนาะสีสีดอกมะเขือ เนี่ยสีแดงอันนี้ด้วยนี่อุ่นแหละผ้าห่มนี่นะ <laughs> ยามหนาวนี่ห่มนี่แต่แห้ง <laughs> นะ เออวันนี้เอาขอมาขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญคนนี้แก้ว
ขอบอกขอบใจ
ขอบอกขอบใจ
ขอบใจ
ขอบใจเด้อเจ้าอ่า
ใจ ขอบใจหลาย
อ่าดีใจเนาะ
ๆดี
นี่ดีเยี่ยมไปก็
<laughs> กิ้วดีใจปะกิ้วดีใจปะ
อ่า ไหนที่เรียนก็ดี
ดีใจเนาะ
นี่
เยอะ
อ่าเอาอันพากันแมนขอมขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนะ
อืมขอบขอบใจ
จ้าจ้า
ผู้ใหญ่เทพบุญ
จ้า <laughs> นะก็คือลูกกลับมาในมื้อนี้หั่น นั่นนี่ อ่า ลูกไปซื้อมาให้ก็คือมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากเงินมาแหละแล้วลูกก็ไปซื้ออันเสื้อนี่อ่าผ้าห่มเนาะผ้าห่มสองผืนก็ผืนละแสนหนึ่งกับสามพันกีบ อ่าสองผืนก็ สองผืนก็สองแสนสี่สิบพัน แล้วก็เสื้อสี่ชุดเนาะผู้ละสองชุด
อืม
ชุดหนึ่งก็สี่สิบพันกีบถึงแสนหกสิบพัน รวมก็เป็นอยู่สี่แสนกีบเนาะที่เราซื้อมาในมื้อนี้ <laughs> เราซื้อมาเมื่อไปสี่แสนกีบ นะ ก็คือ มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเลย แล้วเราจะเอาเงินไว้ให้พอดีเอาเงินเราถือเงินมามื้อนี้หั่นหน่อยหนึง อืม อ่า เฮาให้เจ็ดสิบแปดสิบเนาะแปดสิบ เฮาถือเงินมาบ่หลายนะวันนี้เนาะ ก็เลยว่าจะให้อัน น้องกิ้วกับน้องแก้วอันไว้ไปจ่ายกินอยู่โรงเรียนแล้วก็อันเพิ่นติดหนี้ยาก็เอาไปแทนซะนะ
อืม
<laughs> น้องน้องเฮาเอาเงินให้เพิ่น แปดสิบพัน เนาะเอาไหม
มาดนบ
เอาขอบใจก่อน
นบขอบใจ
ขอบใจก่อนเออเอา เอาไว้ไป
โอ้แต่กี้
ไปโรงเรียนไปหยังก็ไว้ไปจ่ายซื้อขนมซื้อหยังกินอยากกินอะไรก็ แล้วก็ไว้ไปใส่ยาได้อันกิ้วเจ็บคอแล้วซื้อยาทายเพิ่นนะนะ
อืม
เพิ่นก็เป็นห่วงกันแหละเป็นห่วงเป็นใยนำเด็กน้อยเนาะ ก็คือมีผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางนครหลวงเวียงจันทน์
อืม
เพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม เพิ่นว่าให้เว้าแต่ว่าเออผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางเวียงจันทน์ก็แล้วเนาะ ก็โอเคเนาะก็
โอเค
จะมีซ้ำนี่แหละเนาะเฮา
อืม
อ่าซื้อมาในมื้อนี้ อ่าบ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
กิ้วบ๊ายบายเด้อ ก็โอเคเนาะก็เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นในการอ่ามอบเครื่องนุ่งห่มให้กับน้องแก้วแล้วก็น้องกิ้วเนาะเบิ่งได้ทรงผมเนาะพี่น้องเขาขี่รถมา <laughs> หนทางก็บ่ธรรมดาเนาะก็คือเฮามอบไปในมื้อนี้เมื่อไป สี่แสนกับ แปดสิบพันกีบเนาะก็คือจำนวน สี่แสนนั้นเฮาไปซื้อผ้าห่มแล้วก็ไปซื้อเสื้อไม้น้องแก้วน้องกิ้วแล้วก็อีก แปดสิบพันเฮาก็มอบให้เป็นเงินสดเนาะเอาไว้ให้เพิ่นนั้นไปใช้ค่ายาน้องกิ้วแล้วก็ไว้ให้ไปจ่ายในโรงงานโรงเรียนเวลาไปโรงเรียนนั่นอ่าก็อยากกินขนมขนมเนาะเฮาก็มอบให้เพิ่นไป แปดสิบพันกีบกับผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาก็คืออยู่ทางนครหลวงเวียงจันทน์เนาะเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเฮาก็ขออนุญาตเอ่ยไว้เพียงส่ำนี้เนาะก็ขอขอบอกขอบใจที่เพิ่นไว้วางใจที่ให้เฮาอันเป็นสะพานบุญให้ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเนาะสาธุโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลีอ่าท้ายนี้เนาะเฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปตัวต่อไปเนาะ สำหรับว่าจะเป็นคลิปใดและยุใส่ก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันคือเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ